สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ มาสอนทำรถถังยักษ์ในแมป World War Two นะครับ อย่างแรก ให้เดินมาตรงนี้นะครับ เกิดที่เยอรมันนะครับ อย่างที่สอง ให้มาเสกรถตรงนี้นะครับ แล้วก็ขับตามผมได้เลย มีไก่ด้วย มาตรงนี้นะครับ ตรงหลัง ประเทศเยอรมันนะครับ จากนั้นคุณก็จะเห็นรถถังตรงนั้น แต่ถ้าคุณเห็นรถถังตรงนั้น แปลว่าคุณมาถูกทางแล้ว คุณก็ตรงไปด้านหน้าเลย คุณจะเจอรถถังยักษ์ตรงนั้น นี่คือรถถังยักษ์นะครับ และจะมีเครื่องเครื่องเครื่องบินของเยอรมันนะครับ และมีรถถังลับอีกมากมาย และมีเครื่องบินตรงนี้ด้วยนะครับ เครื่องบินนี้จะจะจะต้องซื้อ game pass อันนี้ ผมแปะรูปให้แล้ว ซึ่งผมซื้อแล้วผมก็ขับได้ นะครับ โอ้ ผมกลับมาแล้ว เมื่อกี้แบตมผมหมดนะครับ ต่อจากตรงนี้เลยครับ ก็คุณก็แค่เดินมาตรงนี้ คุณจะเห็นเครื่องบินตรงนี้และรถถังจิ๋วตรงนั้น คุณเดินต่อไปแล้วคุณจะเจอรถถังยักษ์คันนั้น เอ๊ะ ปืนอะไรเนี่ย โอ้ ปืนดีนะครับ นี่ก็คือรถถังยักษ์นะครับ วิธีการขึ้นคือมีสองแบบคือ เออ ช่างมัน คุณจะสามารถขึ้นจากตรงนี้ได้ โอเคครับ ผมจะมาสอนขับ รถถังยักษ์ครับ อันนี้ก็คือเชื้อเพลิงของเรา เราไม่ใช้เชื้อเพลิง เราไม่ใช้เครื่องจักร เราใช้หนูแฮมสเตอร์ ขับ อันนี้ครับ ถ้าถ้าคุณกลัวคนเข้ามาตรงนี้แล้วจะยิงคุณจากตอนนั้น คุณก็แค่กดปุ่มนี้แล้วมันจะปิดประตูให้นะครับ จะมีปืนอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถเก็บได้ จะมีที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับ เป็นที่ยิงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบความแรงให้ดู คุณเห็นเครื่องบินตรงนั้นไหม เป็น โคตรเจ๋ง จาก จากนั้นที่นั่งคือคนขับคือตรงนี้นะครับ สามารถขับได้แต่มันจะช้าช้ามากนะครับ ใครเนี่ย อ่านชื่อไม่ทัน ก็ขับตรงนี้นะครับ สามารถเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ถอยหลังเดินหน้า แต่มันจะช้ามากมากครับ ตรงนี้คืออะไรเนี่ย ต่อต้านช่างมัน เออ เกิดอะไรขึ้น ตรงนี้ก็คือเป็นที่ยิง อีกจุดหนึ่งนะครับ ผมจะลองยิงต้น ต้นไม้อันนั้น อันนั้นดู คือผมหันไปถึงผมจะยิง ถือว่าแรงนะครับ และจะมีที่นั่งสองตรงนั้น สามารถยิงได้นะครับ ทั้งสองอัน เป็นที่ยิงด้านหลัง แล้วถ้าคุณเปิดประตูคุณก็แค่กดตรงนี้ และออกมาสู่ภายนอก อันนี้ก็คือปืนที่เรานั่งเมื่อเมื่อกี้นะครับ สองอันนี้ครับ แค่นี้แหละครับ บ๊ายบายทุกคน